แข็งแรงพร้อมเพรียง งดงามขั้นเทพ ลีลาแชมป์โลก Cheer Dance Thailand
มาอัปเดตกันถึงตัวเลขที่ทุกคนลุ้นกันเลยนะคะว่าสงกรานต์ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้จะทะลักแค่ไหนอ่า
ครับผม
ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ เป็นวันเยื่อหุ้มสมองอักเสบโลกนะคะ
ครับ
จะให้ทุกคนได้ตระหนักแล้วก็มาเตือนกันนะคะว่าโรคนี้มันอันตรายมากๆถึงชีวิตเลย
มาที่บริเวณที่มันมีดินถูกน้ำกัดเซาะแล้วมีความสวยงามเหมือนยอดเขาเหมือนปราสาท
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมเชนทวัฒน์สารเปล่งศิริวัฒน์และพี่ปุ๊พัชรินพรนาทองบจรัตน์ใน
สามร้อยสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยต้องที่นี่นะคะ
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
และโชว์แล้วได้ลุ้นรับความเป็นสุดปังพลังฮอตหรือว่าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
แต่ไม่ว่าจะได้แบบไหนครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณครับมอบให้แบบนี
นี่เลยนะคะ
้ เป็นความภาคภูมิใจที่ทางรายการของเราดีใจมากๆครับ
ค่ะ มอบให้กับทุกโชว์ที่มาแสดงนะคะ กรอบสีเงินสำหรับสุดปังพลังฮอตและสีทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนั่นเองค่ะ
ครับผม
แล้วเมื่อกี้พี่เชนเห็นไหมคะว่าพี่ปูแบบออกมาแบบนี่เลย
เออผมก็ดูอยู่แล้วผมก็พยายามเต้นตามนะคืออะไรครับ
ตุ้มตุ้มตุ้ม <laughs> คือการเชียร์เนี่ยเหมือนถือปอมๆไง
เชียร์ ปอมปอมเชียร์
อ่า นะคะ เพราะว่าวันนี้โชว์ของเรานะคะ สุดยอดอลังการค่ะ แล้วก็เป็นความสามารถของน้องๆเยาวชนคนไทยที่ไปชนะเวทีโลกด้วย
โอ้โห ระดับโลกเลยเหรอครับ
แน่นอนค่ะ
อ่าแน่นอนวันนี้และผู้ตัดสินของเราก็รอเราอยู่แล้วนะครับรองศาสตราจารย์ดรธวัฒน์พลวิชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
รออยู่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ นะครับ สตูดิโอของเรานั้นดูคึกคักมาก ๆ กับน้อง ๆ เชียร์ลีดเดอร์วันนี้จับจ้องมองอยู่แน่ ๆ ว่าโชว์จะสดใสโดดเด่นและแปลกใหม่อย่างไร อยากเห็นแล้วล่ะครับ
อยากเห็นแล้วล่ะครับผมก็อยากเห็นแล้วครับว่าระดับโลกจะเป็นยังไงแล้วคุณผู้ชมก็ต้องอยากเห็นแล้วแน่ๆไปพบกับโชว์กันเลยดีกว่าครับกับโชว์
แน่นอนค่ะ ค่ะ
GPP Cheer Dance ในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
ซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
G P P.
โอ้โห
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ สนุกสนานคึกคัก แล้วก็พร้อมเพรียงน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ
สามร้อยสิบ องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องอุ๋งอิง น้องฟ้าใส น้องต้นอ้อ น้องของขวัญ น้องเพน น้องนิปปอน และน้องเนปาลนะคะ จากสโมสร GYMNASTIKA by พี พี Club ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
สุดยอดเลย
โอ
นี่น่ารักมากๆใช่
้น่ารักมากๆอันนี้คือระดับโลกเลยนะครับ
มาแบบว่าสนุกสนานแบบจิ้ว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 
ใช่ครับอาจารย์ก๊อฟครับระดับโลกขนาดนี้ขอคำคมวักทองครับ
ต้องบอกว่าโชว์นี้สนุกจริงๆนะครับ ขอให้คำคมวรรคทองเลยว่า แข็งแรงพร้อมเพรียง งดงามขั้นเทพ ลีลาแชมป์โลก Cheer Dance ไทยแล
เย
นด์
ไทย้แลนด์แน่นอน
นี่ต้องดูตรงหน้าอกนะครับนี่
ใช่ใช่กล้องซูมมาเลยนะคะ นี่คือความภาคภูมิใจของน้องๆทุกคนนะคะ
ใช่ครับ มีตรง
เป็นตัวแทนประเทศไทย
ใช่ครับธงไตรรงค์ติดอยู่ตรงหน้าอกเป็นตัวแทนประเทศไทยกันเลยนะครับแน่นอนเดี๋ยวเราจะต้องกลับมากลั่นข้อมูลกันเลยว่า
ค่ะ
โชว์นี้จะได้สุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตพักสักครู่ครับช่วงหน้าครับกับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
แน่นอนค่ะ
มาปิดท้ายกันเลย
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
เย้มาถึงช่วง สามร้อยสิบ องศาทอล์กโชว์นะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับการโชว์ที่แบบว่ามาจากระดับโลกเลยนะคะ ไปแข่งขันมาค่ะ
ครับ
และวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกลั่นข้อมูลกันนะคะ วันนี้อยู่กับคุณวราพร พรสิริจันยา ผู้ควบคุมและออกแบบการแสดงนะคะรวมทั้งน้องฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
น้องนิปปอน น้องของขวัญ และน้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วที่เหลือก็จะมารวมตัวกันอีกสักครู่นะคะ
ขามาสวัสดีคุณครูอีกรอบนะ
สวัสดีคุณครูด้วยค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ คุณครูปอม
ยิมนาสติก
สวัสดีค่ะ
แปม
เก่า
ใช่ค่ะ
อ่าคุณครูปอมแปมเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเหมือนกันยิมนาสติกใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ตั้งแต่เป็นเยาวชนทีมชาติไทย แล้วก็เป็นเทพ เทพไทยชุดใหญ่ค่ะ เป็นประเภทเดี่ยว ยิมนาสติกลีลาค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ใช่
แล้วก็เลยได้มาถ่ายทอดนะคะ มามาตั้งสโมสรแล้วก็สอนน้องน้องๆได้เล่นยิมนาสติกกัน
ใช่ค่ะจริง ๆ เล่นยิมนาสติกมาตั้งแต่ สี่ ขวบจนถึงอายุ สิบเก้าค่ะ
ว้
แล้ว
โห
าว
ก็พอประมาณอายุ
นาน
ยี่สิบ ก็เริ่มเป็นโคชแล้วค่ะ
อ่
ใช
อืม สุดย่อดเลย
าเอาละครับ
แล้วนี่แหละและนี่คือผลงานของครูปอมแปมค่ะ
ผลงาน เราจะต้องมาเริ่มกลั่นข้อมูลกันเลยครับอยากก่อนอื่นเลยเมื่อกี้ผมเห็นโชว์แล้วเห็นเลยว่ามันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยในโชว์อยากรู้เลยค่ะว่าต้องใช้ทักษะอะไรบ้างในการทำโชว์ชุดนี้ออกมาครับ
ใช่ อ่า น้องฟ้าใสค่ะ
ค่ะก็ การแสดงครั้งนี้นะคะก็จะมีทักษะยิมนาสติกลีลา เต้น บัลเล่ต์ acting cheer dance นะคะ
โอ้โห
มาผสมผสานเป็นโชว์นี้ขึ้นมาค่ะ
โอ้โหหลายอย่างมากเลยนะ
สุดยอดเพราะว่าทุกคนนี่คือต้องพร้อมเพรียง ต้องตัวอ่อน ต้องยิ้มด้วย มี acting ด้วยนะคะ
ครับผม
สุดยอดจริงๆ แบบนี้นี่คือต้องใช้เวลาฝึกซ้อมนานแค่ไหนคะน้อง
ใช่ น้องนิปปอน
นิปปอนค่ะ
ใช้เวลาประมาณสองเดือนค่ะ
โอ้โห ตอนไหนคะลูก ซ้อมตอนไหนคะ
ซ้อมตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยค่ะ
โอ้โห
เช้าถึงเย็นก่อนไปประกวดใช่ไหมคะ
ถ้า ใช่ค่ะ
ทุกวันเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าเปิดเทอมก็หลังเลิกเรียนกลับมาซ้อมตอนเย็นค่ะ
อ
โอ้โฮ
ื
ซ้อมหนักขนาดนั้นเหนื่อยไหมคะ
ม
สนุกไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
<chuckles> แต่ก็คือมุ่งมั่นนะคะ อา
อ่าต้องถามเลยว่าซ้อมหนักขนาดนี้แล้ววันที่ได้แชมป์บนเวทีระดับโลกในการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงแชมป์โลกประเทศญี่ปุ่นปีที่ผ่านมาวันนั้นเลยวันที่เราได้แชมป์เลยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่
รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็เพื่อนๆที่ได้แชมป์มาค่ะ
อื
อืม หายเหนื่อยเลยนะคะ
ม
ค่ะ
อา ตื่นเต้นไหมคะวันนั้นสนุกไหมคะ?
อืม
สนุกแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
อาค่ะ
อื มตื่นเต้นนิดนึงถ้างั้นต้องมาถามเลย
คนสุดท้ายของเรา
ว่าวันที่เราไปชิงแชมป์โลก
น้องอุ๋งอิ๋ง ค่ะ
<laughs> กับวันเนี้ยที่เรามาออกรายการเนี่ยวันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
วันนี้ค่ะ
<laughs> วันนี้
ตื่นเต้นยังไงมาออกรายการทำไมตื่นเต้นมากกว่าไปชิงระดับโลก
นั่นน่ะสิคะ
เพราะว่าเราได้มาออกทีวีค่ะ
อ๋อ
อืม แบบนี้ขอเป็นตัวแทนของน้อง ๆ เยาวชนในกลุ่มเราหน่อยว่า เชิญชวนให้เพื่อน ๆ น้อง ๆ เด็ก ๆ ด้วยกันมาออกกำลังกายค่ะ
อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หันมาออกกำลังกายนะคะ
นี
อืมก็ให้มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันครับผม
่นะคะน่ารักมากๆค่ะ และทีนี้เนี่ยนะคะ คุณครูป๋อมแป๋มขา ตอนนั้นเนี่ยไปแข่งเนี่ยได้รับกระแสตอบรับยังไงบ้างคะ ไปแข่งตอนนั้นคือไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นโครงการประกวดอะไรคะ
ใช่ค่ะ
เป็นรายการประกวดอะไร?
เป็นรายการชิงแชมป์โลกค่ะที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี จากทางทั่วโลกก็ยอมรับนะคะในการแข่งขัน แล้วก็ทางเพจสหพันธ์เชียร์ลีดดิ้งแห่งประเทศไทยอะนะคะ
อืม
ที เอ็น ซี ซี ก็ได้ลงคลิปของเราในเพจก็
ค่ะ
มีผู้เข้าชมเนี่ยสามล้านกว่าคนใช่สามล้านคน
โอ้โฮสุดยอดมาก ๆเลย
สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ
แบบนี้นี่คนก็จะเห็นความสามารถของเด็กไทยนะคะ
ใช่
สามล้านกว่าวิวเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้นี่คือจะทำให้มีเกิดความเป็นแบบ ซอฟต์พาวเวอร์ ให้กับเราได้ยังไงบ้างคะ คนดูได้เยอะขนาดนั้น
ก็ในการเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ย ตอนนี้เราก็ในการผสมผสานระหว่างยิมนาสติก ความเป็นไทย จริงๆ เด็กๆ ได้มีการแข่งขันยิมเชียร์ลีดดิ้งมาก่อนที่จะไปที่ World นะคะ มีการ
ครับ
ค่ะ
คัดตัวซึ่งเราใช้ชุดไทย
แล้วก็เพลงไทยด้วย
อา
ใช่ เพลงไทย
อ๋อวันที่เราได้แชมป์ประเทศไทยใช่
นี่ ไง ๆภาพ
ใช
ไหมครับ
อ๋
่ใช่
อ่านี่
อ
ค่ะ
นะในภาพเลย
ซึ่งซึ่งตรงนี้เราได้รางวัลถ้วยพระราชทานด้วยนะคะ แล้วเราก็ได้รับคัดเลือกจากรายการนี้ค่ะ ไปแข่งขันที่ World ที่ประเทศญี่ปุ่นที่เด็กไปได้รับรางวัลชิงแชมป์โลกมา
อ๋อแต่วันที่เราไปชิงระดับโลกเราก็
ใช่
adapt เนอะเปลี่ยนแปลง่บางอย่างเพื่อให้มันเข้า
ใช ใช่ใช่ค่ะ ให้มันเข้ากับความเป็นเรามากขึ้น
อืม
แล้วก็ให้ดูเป็นสากลมากขึ้น
อ
อา เป็นสากล
ใ
่า
เพลงเมื่อกี้ก็คือเป็นเพลงแบบแนว
ช่ อินเดีย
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 อ่า
ใช่ค่ะ
สีสันเสื้อผ้าก็มาเลยนะคะอา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบสนุกสนานแบบนี้นะคะ
อ่าเราก็ได้กลั่นข้อมูลกันพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวต้องให้อาจารย์ก๊อฟนะครับช่วยขยายคำคมวรรคทองแล้วก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็ต้องตัดสินด้วยนะครับคำคมวรรคทองที่ว่าแข็งแรงพร้อมเพรียงงดงามขั้นเทพลีลาแชมป์โลก
ค่ะ
Cheer Dance Thailand ครับอาจารย์ก๊อฟครับช่วยขยายแล้วก็วิเคราะห์และตัดสินครับ
ค่ะ
ครับคือต้องบอกนะครับว่าโชว์ชุดนี้นั้นดูแล้วเนี่ยสดใสงดงามแข็งแรง การเต้นบรรยากาศนั้นดูร่าเริงนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินและคำคมวรรคทองที่ให้เนี่ยจะสอดคล้องกับคำว่า Soft Power อยู่ในหมวดของคำว่า Festival Festival คือการจัดแข่งขันระดับโลก ซึ่งแน่นอนว่าเวทีหนึ่งที่ได้รับความสนใจในระดับโลก โดยเฉพาะยิ่งในระดับของโรงเรียน high school ก็คือโรงเรียนมัธยม ตลอดจนถึงมหาวิทยาลัยก็คือการเชียร์ลีดเดอร์ครับ ซึ่งมีการเชียร์ระดับแชมป์โลกระดับภูมิภาค เพราะฉะนั้นจุดนี้เส้นเรื่องของการเริ่มต้นของโชว์นี้ ถือว่าอยู่ในแนว in trend สำหรับกระแสคนรุ่นใหม่ คน Gen Y คน Gen Z และอยู่ในกรอบของการที่สามารถสร้างชื่อเสียง สร้างการติดตามให้กับคนทั่วไปทั้งโลกได้ จุดที่ สอง ครับ โชว์ชุดนี้ต้องบอกว่ามีการผสมผสาน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการชิงแชมป์ในเรื่องของเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยจะมี สอง หมวดสำคัญคือการเต้นกับการเชียร์ แต่การนำยิมนาสติกซึ่งเป็นส่วนที่ สาม เข้ามาผสมผสานในการเชียร์ลีดเดอร์ในครั้งนี้ ต้องถือว่าเป็นการนำสามสิ่งมากลมกล่อมลงตัวกันอย่างดี ที่สำคัญคือพื้นฐานของคนเต้น นักแสดงนั้นจะต้องมีพื้นฐาน สาม สิ่งนี้ที่สำคัญ ซึ่งถือว่าเป็นเสน่ห์และทำให้ดูเป็นความโดดเด่นและความแตกต่าง และแน่นอนครับว่าการออกไปโชว์แบบนี้ การมีสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ไม่ว่าจะเจือด้วยเพลงของไทยในการแสดงหลายครั้ง หรือการแต่งกายด้วยการผสมผสานแบบไทยเข้าไป ตลอดจนการคิดแบบสไตล์ไทยๆเข้าไป โดยใช้ยิมนาสติกเข้าไปผสมนั้น ถือว่าโดดเด่นงดงาม ดังนั้นเมื่อเขาเห็นภาพว่าไทยแลนด์นั้นโดดเด่นยอดเยี่ยม ชนะเลิศทำให้กระแสของคนอยากมาเที่ยวเมืองไทย เพื่อเติมเต็มให้การท่องเที่ยวของไทยนั้นมีคนมาเยี่ยมเยียนโดดเด่นมากขึ้น และเราอาจจะเป็นเจ้าภาพในการจัดเชียร์ลีดเดอร์ชิงแชมป์โลกได้ นี่คือความสดใสและความงดงามของโชว์นี้ เพราะฉะนั้นพูดมาทั้งหมดขอตัดสินเลยนะครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
ร่วมลุ้นไปพร้อมกันเลยว่าจะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากอาจารย์
ได้อะไร
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ระดับโลกเลยนะ มา
ลุ้นๆกันค่ะ
มาลุ้นไปด้วยกันครับลุ้นไปพร้อมกัน
คือความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะคะ ที่น้องๆได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะคะ แล้วก็ให้สร้างความภูมิใจให้ตัวเองเป็นแบบอย่างกับเยาวชน
ใช่ครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลัง
ไทยด้วย ว้าว
โอ้โห
ฮอตครับ
ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปเล
ขอบพระคุณอาจารย์ก๊อฟนะคะและผู้ขอเป็นตัวแทนของอาจารย์ก๊อฟนะคะ
ย ขอบคุณอาจารย์ก๊อฟมากครับ
ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณแบบสีทองแบบนี้เลยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ
ปรบมือให้อีกรอบครับโอ้โห
ค่ะ
พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมากับ News Update แล้วก็รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
และตอนนี้ลากันไปในช่วงเบรกนี้นะคะส่งท้ายกันด้วยซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
อ่า สุด ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ปังพลัง ฮอตค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
มาถึงช่วง สามร้อยหกสิบ องศา News Update นะคะและตอนนี้มาอัปเดตกันถึงตัวเลขที่ทุกคนลุ้นกันเลยนะคะว่าสงกรานต์ปีนี้
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้จะทะลักแค่ไหนอ่านั่นก็คือสูงมาก
ครับผม
ๆ เลยนะคะ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาท หรือว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้านบาทเลยค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าประเทศไหนที่มาเที่ยวไทยสูงสุด
อื้อฮือ
สิบ ชาติด้วย อาจจะมาบอกกันนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ คุณสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่ากองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาได้สรุปข้อมูลล่าสุดการท่องเที่ยวของชาวไทยและชาวต่างชาติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ สร้างรายได้รวม หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ซึ่งสูงกว่าการประเมินก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจะมีประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาทนั่นเอง โอ้โห เกินมาตั้งเป็นหมื่นกว่าล้านเลยนะคะ
ครับ
โดยในช่วงดังกล่าวมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอย่างคึกคักค่ะ คนไทยเองก็ออกมาเที่ยวกันด้วยและน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมกันทั่วประเทศเลย ดังนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่สูงสุด สิบ อันดับแรกคือใครกันบ้างมาจากประเทศไหนนะคะ อันดับหนึ่งคือจีนค่ะ เกือบ สี่แสน คนเลยทีเดียว ต่อมาคือมาเลเซียนะคะ เกือบ สามแสน คนค่ะ และต่อด้วยอินเดีย รัสเซีย เกาหลีใต้ ลาว สหราชอาณาจักร ไต้หวัน สหรัฐอเมริกา และอินโดนีเซียค่ะ โดยสำหรับรายได้ที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ สูงที่สุดก็คือเป็นค่าที่พักตั้ง สี่หมื่น กว่าล้านค่าอาหารก็
ครับ
สามหมื่น กว่าล้าน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายทุกคนรายได้สะพัดเลยนะคะ
ครับ ครับผมอ่านั่นก็คือเรื่องของรายได้สงกรานต์นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นข่าวดีครับพี่ปูครับข้าวเหนียวมะม่วงของเราครับ
ค่ะ
ติดอันดับ สอง เมนูพุดดิ้งข้าวที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับล่าสุด
ว้าว
Taste Atlas ครับ เว็บไซต์ที่รวมอาหารรีวิวและจัดอันดับความนิยมด้านอาหารทั่วโลกเลยนะครับ ได้จัดอันดับเมนูอาหารประเภท Rice Pudding in the World ครับหรือเมนูพุดดิ้งข้าวที่ดีที่สุดในโลกนะครับโดยข้าวเหนียวมะม่วงของเราเนี่ยติดอันดับ สอง นะครับด้วยคะแนน สี่จุดสาม
โอ้
ขณะที่เฟอรินซุตลัสครับของตุรกีได้เป็นอันดับหนึ่งในเมนูพุดดิ้งข้าวที่ดีที่สุดในโลกครับ ก็ต้องบอกว่าหากินง่ายมากข้าวเหนียวมะม่วงในบ้านเรานะ
ทุกที่
สามารถหาได้พบตามร้านอาหารทั่วไปแล้วนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยมากๆที่อาหารไทยของเรา ขนมไทยของเราเนี่ยติดอันดับสองของโลกอีกแล้ว
พูดแล้วหิวเลย <laughs> เดี๋ยวจบรายการต้องไปทานกันนะคะอ่าละค่ะและนี่คือ
หิวเลยอยากกินเลย อ่า
News Update ในวันนี้นะคะ และช่วงต่อไปค่ะ วันนี้เป็นวันเยื่อหุ้มสมองอักเสบโลกด้วยเราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ใน
ครับ รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
มาถึงช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ และบอกไปเมื่อกี้ค่ะว่า ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ เป็นวันเยื่อหุ้มสมองอักเสบโลกนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีข้อมูลจากกรมควบคุมโรค แล้วก็โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยมาบอกกันนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ตระหนักแล้วก็มาเตือนกันนะคะ ว่าโรคนี้มันอันตรายมากๆถึงชีวิตเลยนะคะ
ครับผมเพราะโรคนี้อันตรายถึงชีวิตและเป็นได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
โดยช่วงที่เป็นเยอะมากที่สุดเนี่ยก็คือเด็กแรกเกิดจนถึงสี่ปีแล้วก็ช่วงคนอายุประมาณ
อืม
สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีครับ
ค่ะ โดยที่เยื่อหุ้มสมองอักเสบนี้นะคะ มันเกิดจากการที่ได้รับเชื้อค่ะ ซึ่งเชื้อก็จะมี สาม หลักใหญ่ๆ ก็คือเป็นเชื้อไวรัส เชื้อรา แล้วก็เชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งจะไปทำความอักเสบได้นะคะ ในเยื่อหุ้มที่ห้อมล้อมสมองแล้วก็ไขสันหลังนั่นเองนะคะ
ครับ
จนทำให้บริเวณนั้นเกิดการอักเสบขึ้นมา แล้วก็เกิดอาการอื่นๆอีกมากมายค่ะอืม
ครับผมสำหรับเยื่อหุ้มสมองนะครับเป็นเนื้อเยื่อส่วนที่ห่อหุ้มสมองและก็ไขสันหลังนะครับรวมไปถึงเป็นที่อยู่ของระบบน้ำไขสันหลังโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนาและส่วนบางซึ่งการติดเชื้อจะเกิดในช่วงส่วนบางจึงอันตรายมากๆเลยครับ
นั่นแหละค่ะ แล้วก็สาเหตุของโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ แบบมันมีอยู่ สอง แบบก็คือว่ามีแบบเฉียบพลัน แล้วก็มีแบบกึ่งเฉียบพลันด้วยถ้าหากว่าเป็นเฉียบพลันเนี่ยจะอยู่อาการมีประมาณสัก
ครับ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ซึ่งก็จะเกิดจากการที่ได้รับการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นแบคทีเรีย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไวรัสนี่ก็จะไม่ค่อยรุนแรงมาก ซึ่งก็จะเกิดขึ้นภายหลังจากที่เป็นหวัดก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้ แต่ก็จะหายเองได้ใน เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ รับประทานอาหารกึ่งสุกดิบก็เหมือนกันค่ะ ก็จะทำให้มีส่วนที่จะทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ด้วยนะคะ ทีนี้อาการค่ะที่อยู่หน้าจอนะคะ
อ่า
อาการของโรคนี้นะคะ ก็จะมีหลักๆก็คือจะมีไข้สูงเฉียบพลันมีอาการสับสนนะคะ
ครับ
แล้วก็ปวดศีรษะรุนแรง ขนาดว่าไข้ลดแล้วก็ยังมีปวดอยู่ มีคลื่นไส้อาเจียนด้วย ปวดต้นคอ ปวดท้ายทอยคอแข็งด้วยบางทีนะคะ
ครับ
แล้วก้มคอก็จะปวด แต่ถ้าหากว่าอันนี้คือเป็นโดยทั่วไปถ้าหากว่าสำหรับน้องๆเด็กๆที่ส่วนมากแล้วที่บอกว่าตัวเลขสูงๆมากๆ
ครับ
คือ ศูนย์ถึงสี่ ปีเนี่ยจะเป็นกันเยอะเนี่ยเขาก็จะแบบมีร้องไห้ตลอด มีมีกระหม่อมก็จะนูนด้วย เด็กก็จะเคลื่อนไหวน้อย
ครับ
ดื่มนมได้น้อยด้วย แล้วอันตรายถึงชีวิตมากๆเลย
ครับ
ทีนี้ก็เลยจะมาบอกว่าวิธีการป้องกันเนี่ยมันมี
ทำยังไงครับ
นั่นคือการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งซึ่งการฉีดวัคซีนปกติก็จะฉีดตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
อืม
และตอนนี้ก็จะมีวัคซีนที่เรียกว่าเป็นวัคซีนเชื้อโรคฮิปนะคะ ซึ่งก็จะทำให้สามารถที่จะป้องกันเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้แล้วเนี่ย ก็ยังป้องกันปอดบวมหูชั้นกลางอักเสบและข้ออักเสบได้ด้วยนะคะแต่ที่สำคัญคือต้องรักษาสุขภาพอนามัยล้างมือให้สะอาด
ครับผม ครับ
ดีกว่าในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับและตอนนี้ครับพี่คมรนรอเราอยู่แล้วนะครับในช่วงสีสันเมืองไทย่
ใช
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย
จะบอกให้
<laughs> วันนี้น่าจะบอกให้ของเรานะครับมาที่อบตโคกสลุง มาที่บริเวณที่มันมีดินถูกน้ำกัดเซาะแล้วมีความสวยงามเหมือนยอดเขาเหมือนปราสาทก็แล้วแต่ท่านจะจินตนาการนะครับอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมของจังหวัด
ลพบุรีครับ
อ่าเห็นบอกหน้าฝนนี่จะแดงแป๊ดเลย
ใช่ครับหน้าฝนดินตรงนี้จะเป็นสีแดงสวยงามครับ
ฝนตกใหม่ๆจะมีกลิ่นไอหอมของดินเขาเรียกไอดินกลิ่นหญ้านะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีกลิ่นถ้าฝนตกมาจะมีกลิ่นหอมของของดินของธรรมชาติครับ
ดูเป็นกำแพงก็ได้แต่มนุษย์ไม่ได้สร้างธรรมชาติมันสร้างถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ภูมิใจไหมครับต้องบอกว่าคนโคกสลุงภูมิใจไหมครับ
ก็ภูมิใจนะครับทำให้ตำบลของเรานั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาอีกครับ
นั่น ดินทั่วประเทศไทย ดีและก็ดีแต่ดินที่ดีที่สุดอยู่ที่อบต
โคกสลุง
เพราะมันเป็นดินที่ฟ้าบันดาลแล้วก็มีความงามนะ
จะบอกให้
ดออีนอดินถ้าได้ยินแล้วจะทราบว่าดอดินนั้นมีคุณค่าเอ้าดอดิน
นั้นมีคุณค่า
เชิญท่านมาอบต
โคกสลุง
ขอบคุณพี่คำนวณมากนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่พร้อมๆกันกับน้องๆ GPP Cheer Dance นะคะจากสโมสร Gymnastica by พี พี Club ค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้ไปเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับผม
นะคะ เป็นตัวอย่างสำหรับหลายๆโชว์ที่สามารถมาโชว์ในรายการเราได้นะคะโชว์เป็นความซอฟต์พาวเวอร์ในตัวของคุณค่ะ
ครับพบกับพวกเราได้นะครับทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องเก้ากดหมายเลขสามสิบแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีครับ